แต่วันนี้ไปถ่ายไกลไม่ได้ครับ ลูกไม่สบาย ไม่ต้องขอ ถ่ายคันเดิมแล้วให้ดูครับ ต่อจากเมื่อวานครับ เมื่อวานได้ครึ่งสนามครับ วันนี้ก็ปรับ เกรดเรียบเลยแถวเลยครับนี่ ปรับ ทั้งสนามเลยครับ นี่ถ้าลงหญ้านี่สวยเจ๋วเลยเจ๋วแหววเลยครับ วันนี้ไปถ่ายไกลไม่ได้ครับ ลูก ไม่สบายครับ สวัสดีครับทเวนตี้ วันนี้ขออนุญาตถ่ายคันเดิมก่อนครับ ดีวันนี้ไม่มีคลิปลงครับมา เอาคูโบต้านี่ก่อนครับ นี่ครับ งานเกรดดินสวยๆครับ ปรับปรุงทีม บริเวณอำเภอครับ ก็ สังเกตปรับปรุงหลายอย่างเลยครับ ทั้งหลังคาทั้งสนามกีฬาสุดยอดจริงๆครับ แต่ละ อำเภอนี่ เกตก็จะเกตเรียบๆยาวไปแล้วครับ นี่ครับ เหมือนเดิมครับฝั่งนู้นก็ลานกีฬาน่าจะเป็น ลานตะกร้อครับ ตะกร้อวอลเลย์บาส แต่บาสยุคนี้ไม่ค่อยเห็นทำแล้วครับ สนามบาส นี่ครับส่วนฟากหลังอำเภอนะครับ เห็นยอดนั่นก็เป็นยอด ปราสาทของ หลวงปู่ผาดครับ นี่ครับสุดหล่อคนเดิมครับ ปาดเรียบๆครับ เดี๋ยวให้ดูระดับพื้นครับ มีนิดหนึ่งนิดหนึ่งครับนี่ เหลืออีกนิดหน่อยครับ งานผมน่าจะเสร็จแล้วครับ เกรดได้สวยครับ คันเดียวเลยครับคันเดียว เดี๋ยวพรุ่งนี้หา งานแบ็คโฮรถดำให้ครับ นี่ขออนุญาตให้ดูคันเดิมไปก่อน นี่ครับท่อไม่รู้ไปทำร้านไหนมาครับ หวานครับเสียงเสียงนี้ถือว่าหวานเพราะเหมือนกันครับ แน่นๆครับ วิ่งยาวไปเลยครับ ยาวแล้วก็จะเกตดินกลับครับ ไงตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายโมงแล้วหมอน่าจะใกล้มาเรียก ลูกชายแล้วครับไม่สบายเป็นหวัดช่วงนี้ ต้องเรื่องเด็กๆต้องระวังไข้เลือดออกไข้เลือดออกด้วยครับ วันนี้ไปเจาะเลือดมาก็ มีความเสี่ยงกับไข้เลือดออกครับ เนี่ยปาดดินเจียวแววเลย ครับไง ฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวหาคลิปใหม่ๆมาให้รับชมครับ ครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ขอบคุณครับ